สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาดามดอยนะคะพามาทำ ของทานเล่นอีกแล้วนะคะวันนี้อาจจะแลแต่งตัวไม่ค่อยสุภาพกำลังจะ ออกไปวิ่งนะคะก็คือว่าช่วงที่วิบวับนะคะเขากลับบ้านเว้ยเรียกเขานะคะก็วิบก็มาจาก VIP เนาะวับก็แฝดเขาเราก็เรียกวิบวับนะคะ กลับมาบ้านนะคะทีนี้เขาเด็กๆเขาซื้อขนมปังค่ะ ขนมปังแบบนี้นะคะมาทานตอนเช้าแล้วก็ โดยส่วนตัวนะคะ มาดามดอยกับแฟนนะคะเราไม่ทานขนมปังขาวกันนะคะเราทานขนมปังโฮลวีตกันนะคะแล้วก็ ส่วนมากก็ไม่ค่อยทานนะคะไม่ค่อยทานพวกแซนด์วิชพวกอะไรเงี้ยเราจะทานแต่ผลไม้แล้วก็กาแฟกันนะคะและทีเนี้ยเด็กๆเขาก็เหลือ ขนมปังนะคะไว้ให้หนึ่งแถวเลย มาดามดอยก็เลยคิดว่าจะมาดัดแปลงเป็นขนมทานเล่นที่มาดามดอยชอบนะคะก็คือจะทำ ขนมปังเนยน้ำตาลนะคะแล้วก็มี เนยกระเทียมชีสไว้ให้แฟนด้วยนะคะเพราะเขาไม่ทานเนยน้ำตาลเนาะขั้นแรกเลยนะคะก็ขนมปังแบบนี้นะคะมาดามดอยจะตัดครึ่งนะคะ ตัดประมาณอย่างนี้ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะก็ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะพอมาถึงก็ตัดทิ้งไว้นะคะอันนี้นะคะ สูตรคนอื่นเขาจะเอาไปโอ้ยไม่เห็นหน้านะคะสูตรคนอื่นนะคะเขาจะเอาไปตากแดดนะคะแต่ว่าที่บ้านมาดามดอยนกเยอะนะคะแล้วก็มีทั้งผึ้งทั้งอะไรหลายๆอย่างนะคะก็เลยว่าจะอบในเตาอบนะคะสักประมาณไฟ105นาทีนะคะให้ขนมปังมันแห้งนะคะแล้วค่อยเอามาทาเนยนะคะเดี๋ยวไปอบกันก่อนเลยค่ะ ลืมบอกไปอย่างนะคะตามสูตรนะคะเขาคนอื่นนะคะเขาจะตัดอีกทีนะคะแต่ดูขนมปังที่นี่นะคะขนมปังที่นี่นะคะมันบางแล้วนะคะไม่รู้จะตัดยังไงแล้วค่ะเนี่ยค่ะก็มาดามดอยจะใช้ตามนี้เลยนะคะ มาดามดอยจะใช้ไฟ100นะคะโอ้โหเตาเขอะมากเลยนะคะ อบเขาสักประมาณ5นาทีเนาะ ตอนนี้กลับด้านนะคะแล้วก็ อบต่ออีก5นาทีนะคะ อบอีก5นาทีนะคะมาดามดอยก็จะมาเตรียมนะคะเนยรอนะคะก็จะแบ่งเป็น2อย่างนะคะอันนี้เป็นเนยที่จะใส่กับน้ำตาลนะคะ เนยน้ำตาลเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็แบ่งไว้ใส่เนยกระเทียมนะคะ มันไม่ค่อยเห็น นี้เนาะ ก็จะใช้ ตรงนี้ขูดนะคะ ขูดกระเทียมไป สาเหตุที่ไม่หั่นเอาเพราะว่า กระเทียมมัน จะกลายเป็น สาเหตุ ที่มาดามดอยไม่หั่นกระเทียมนะคะเพราะว่ากระเทียมมันจะ หนาไปนะคะเพราะว่า จะอบใช้ระยะเวลาน้อยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดใครไม่มีที่ขูดชีสก็ จะหั่นแล้วไปตำเอาก็ได้นะคะหรือไม่ก็ปั่นเอาก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกเนาะ ลืมใส่ถุงมือเพราะว่า เดี๋ยวไป ใส่คอนแทคเลนส์ตายแน่ๆเลยร้อนตาแน่ๆเลยเนี่ย อันนี้เป็นสูตร เนยกระเทียมนะคะมาดามดอยก็จะใส่ เนยกระเทียมนะคะแล้วก็ ชีส เป็นชีสแบบนี้ ใส่แล้ว ไม่รู้ผลมันจะออกมาเป็นยังไงไม่ค่อยสบายใจเลย นี่นะคะ เดี๋ยวมาดามดอยก็จะ ผสมเขาให้เข้ากันแล้วก็ไปทาในขนมปังนะคะส่วนอีกอันนึง นะคะ เป็นอันนี้ เป็นเนยน้ำตาลนะคะเนื่องจากว่ามาดามดอยใช้ เนยจืดนะคะเพราะฉะนั้น ต้องใส่เกลือนะคะ นิดหน่อยพอเป็นคนไม่กินเค็มนะคะ แล้วก็ น้ำตาลก็ กะเอาโอ๊ยไม่มีช้อนแป๊บนึงนะคะ น้ำตาลก็กะเอาเลยนะคะแล้วก็ดูความเหมาะสมของ ขนมปังของเรานะคะ มาดามดอยคิดว่าน่าจะพอนะคะนี้2ช้อนเดี๋ยวจะขออนุญาต คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เนยนะคะมาดามดอยแนะนำว่าให้เขา ละลายที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะไม่งั้นมันจะกวนลำบาก มันจะคลุกเคล้าลำบากแบบนี้นะคะแต่มาดามดอยเป็นคน แบบนี้ค่ะเป็นคนอยากทำก็ทำเลยนะคะ เราก็ จะเอาเนยนะคะ มาทาบนขนมปังแบบนี้นะคะอันนี้เนยกระเทียมนะคะ เนยกระเทียมมาดามดอยไม่ใส่เกลือเพราะว่า ชีสนะคะเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะคือไม่ต้องนะคะถ้าใส่เกลือเพิ่มไปอีก จบเลยนะคะ ติดต่อโรงพยาบาลขอฟอกไตด่วนเลยนะคะ เนี่ยค่ะทาเข้าไปเรื่อยๆจนหมดนะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเนยน้ำตาลนะคะ ทำสองอย่าง เพราะว่ากินไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนเนยน้ำตาลนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะใครจะทานเนยก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ เอาเกลือนะคะมาผสมกับ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ค่อยเอา ขนมปังที่ทาเนยเสร็จแล้วนะคะไปอย่างเงี้ยค่ะจิ้มจิ้มเขานะคะให้ติด น้ำตาลนะคะ แต่ว่าวันก่อนมาดามดอยทำไปแล้วนะคะวันนี้ก็เลยอยากทำแบบเอาเนยคลุกกับน้ำตาลไปเลยกับเกลือไปเลยนะคะดูว่าผลมันจะออกมายังไงนะคะ เรื่องของเรื่องก่อนที่จะถ่ายคลิปนี่คือแอบทำทานไปแล้วนะคะ ก็เลยรู้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไป ทาเขาให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอบกันค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะจะเข้าเตาอบที่150เป็นเวลา10นาทีนะคะ มาดามดอยไม่มีกระดาษ สำหรับอบขนมปังอบขนมนะคะอบพวกเค้กก็เลยใช้ฟอยล์แทนนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยว เสร็จแล้วจะรอเขาเซ็ตตัวให้แห้ง กระเทียมชีสก็ กำลังโอเคแต่ไม่เกรียมมากนะคะ นี่นะคะมาดามดอยจะ รอให้เขาเซ็ตตัวนะคะให้แห้งถึงจะใส่กล่องนะคะแล้วก็แบ่งเอาไปทานที่ร้านนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทิ้งเขาไว้ให้เย็นแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่เย็นมากก็ยังมีอุ่นๆด้วยนะคะจะลอง แต่คิดว่าเดี๋ยวถ้ามันเย็นกว่านี้และเซ็ตตัวมันก็น่าจะกรอบอร่อยกว่านี้เดี๋ยวมาให้ดูกันนะคะนี่หน้าตาเขา ปังเนยน้ำตาลนะคะ อันนี้ โอ้ย อะไรเนี่ย ซกมกอีกแล้ว อันนี้นะคะเขายังไม่เย็นมากนะคะเขาก็กัดแล้วมีความเหนียวนิดนึงเดี๋ยวถ้ารอให้เขาเย็นกว่านี้นะคะ น่าจะดีขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้ เนยกระเทียมนะคะแล้วก็ชีสนี่นะคะขนมปังกระเทียมนี่แหละ ง่ายๆแล้วก็อร่อยเลยนะคะใคร มีลูกเด็กเล็กแดงเอาอีกแล้วนะคะมุกเดิมนะคะ จะทำให้เด็กๆทานนะคะหรือว่าจะทำแบบกระเทียมทำแบบเนยน้ำตาลให้เด็กๆทานนะคะหรือว่าเป็นของว่างนะคะกาแฟตอนเช้าก็ดีนะคะแล้วก็ ของทานเล่นตอนบ่ายก็ได้นะคะอย่างมาดามดอยเนี่ยบ่ายๆจะทานกาแฟใช่ไหมคะก็จะห่อไปที่ ร้านด้วยนะคะส่วนถ้าใครมีพ่อบ้านนะคะพ่อบ้านฝรั่งนะคะคนต่างชาติเราก็ทำแบบกระเทียมให้เขาค่ะทำสองอย่างนะคะเพราะว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยทานอะไรที่ใส่น้ำตาลเนาะ ขนมปังน้ำตาลเนี่ยเขาไม่ค่อยชินนะคะแต่บ้านเราจะชินกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดามดอยก็ขอนะคะจบคลิปไปก่อนนะคะเพราะว่ามีภารกิจจะต้องไปปอกกระบองเพชรนะคะแล้วก็ จะรีบไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าขอบคุณเจ้าบ๊ายบาย เสร็จแล้วนะคะงาน แม่บ้านแม่เรือนปอกกระบองเพชรนะคะแล้วก็จะใส่ ลูกกระบองเพชรใส่กล่องเข้าตู้เย็นนะคะ